เอาละครับ วันนี้เรามาฟังเรื่องหลอนๆกันดีกว่า เป็นเรื่องของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ดันมีอดีตที่โคตรจะมืดมนซ่อนอยู่ เรื่องของเรื่องก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอหอพักใหม่ราคาถูกแสนถูก แต่ดันมีกฎแปลกๆมาให้ สาม ข้อ จะทำยังไงกันครับ เรื่องนี้แหละครับ เป็นเรื่องของเพื่อนซี้สองคนที่เจอสถานการณ์แบบนี้เป๊ะๆเลย แล้วก็ต้องพบกับความจริงที่บอกเลยว่า สยองสุดๆ โอเคครับ เรื่องมันเริ่มจากเพื่อนซี้สองคนชื่อต้นกับแบงค์ทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะเข้ามาทำงานในกรุงเทพใหม่ๆเลย แล้วก็กำลังหัวหมุนกับการหาหอพักราคาถูกๆกันอยู่เลยครับ คือด้วยงบที่จำกัดมากๆครับ แค่เดือนละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หาไปหามาในที่สุดก็ไปเจอครับ ห้องว่างบนชั้น สาม ของหอพักแห่งหนึ่ง ราคาแค่พันเดียวเป๊ะๆ โอ้โห เท่านั้นยังไม่พอเจ้าของหอยังใจดีอีกนะ ไม่เก็บค่ามัดจำด้วย คือมันเป็นดีลที่แบบว่า ใครจะไปปฏิเสธลงล่ะครับ แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิครับ หลังจากที่ต้นกับแบงค์ขนของเข้าห้องกันจนเหนื่อยหอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย อยู่ๆเจ้าของหอก็เดินกลับมาหา แล้วก็บอกว่ามีเงื่อนไขการอยู่ที่นี่แบบแปลกๆอยู่หน่อยนะ และนี่แหละครับกฎ สาม ข้อของชั้น สาม ข้อแรกเลยนะ ต้องรักษาความสะอาด ห้ามทำห้องรก อันนี้ก็โอเค ปกติ ข้อ สอง ห้ามรบกวนเพื่อนข้างห้องที่อยู่ห้องมุมเด็ดขาด แล้วเจ้าของหอยังย้ำด้วยนะว่า ข้อนี้สำคัญที่สุด และข้อสุดท้าย ห้ามออกจากห้องหลังตีสามเด็ดขาด ต้องกลับเข้าห้องก่อนตีสามฟังดูแล้วเป็นไงครับ โดยเฉพาะข้อ สอง กับข้อ สามเนี่ยมันมีกลิ่นทำแม่งทำแม่งชอบกลนะครับ เอาละครับ คืนแรกผ่านไป คืนที่ สอง ก็ยังไม่มีอะไร ทุกอย่างดูปกติดีมาก แต่พอเข้าคืนที่ สาม เท่านั้นแหละครับ ต้นกับแบงก์ก็เริ่มจะเข้าใจแล้วว่า ไอ้กฎแปลกๆพวกนั้นอ่ะ มันมีที่มาที่ไป คือทุกๆ คืนเลยครับ พอถึงเวลาตีสามเป๊ะๆ ไม่ขาดไม่เกิน มันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นเสมอ เป็นเสียงที่ปลุกให้พวกเขาทั้งคู่ต้องตื่นขึ้นมากลางดึก มันเริ่มจากเสียงส้นสูงครับ ดังกึก กึก กึก เดินมาตามโถงทางเดิน แล้วสักพักก็จะมีกลิ่นน้ำหอมผู้หญิง หวานๆแต่ฉุนๆลอยเข้ามาในห้อง แล้วก็จะเห็นเป็นเงาตะคุ่มๆผ่านตรงบานเกล็ดประตูห้องไป สุดท้ายก็จะได้ยินเสียงไขกุญแจแกลกแล้วประตูก็เปิดแอด แล้วก็ปิด ปั้ง พวกเขาก็เลยเดากันว่า อ๋อ สงสัยเป็นเพื่อนข้างห้องนั่นแหละ คงเป็นผู้หญิงที่ทำงานกะดึกกลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นๆแต่แล้วมีอยู่คืนหนึ่งครับ เสียงมันเปลี่ยนไป จากเสียงเดินเงียบๆ กลายเป็นเสียงผู้หญิงสองคนกำลังทะเลาะกันเสียงดังลั่นเลย แล้วก็มีเสียงปิดประตูดังปั้ง ตามมาด้วยเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น ทั้งคู่ก็ได้แต่มองหน้ากันแล้วก็คิดว่า เออ อย่าไปยุ่งดีกว่าเนอะ ก็เจ้าของหอเตือนไว้แล้วนี่ แต่ก็นั่นแหละครับ ความอยากรู้อยากเห็นของคนเรา มันห้ามกันไปได้จริงๆ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ ในที่สุดความสงสัยของพวกเขา มันก็ชนะความกลัวจนได้ เรามาดูกันครับว่าเรื่องมันจะเลยเถิดไปถึงไหน แล้วคืนนั้นพอตีสามปุ๊บ เสียงส้นสูงเจ้าประจำก็ดังมาอีกแล้วครับ คราวนี้แบงค์ทนไม่ไหวครับ ตัดสินใจว่ายังไงคืนนี้ต้องเห็นหน้าเพื่อนบ้านคนนี้ให้ได้ เขาก็ค่อยๆย่องไปที่ประตูห้อง แล้วก็แอบมองลอดช่องบานเกล็ดออกไป ภาพที่แบงค์เห็นคือผู้หญิงคนหนึ่งครับ สวยมากกำลังก้มลงไขกุญแจประตู แต่แล้วจังหวะที่เธอกำลังจะเปิดประตูเข้าไปนั่นเอง จู่ๆเธอก็หยุดชะงัก แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา สบตากับแบงค์ที่แอบมองอยู่ผ่านช่อง พอดีเป๊ะ เหมือนกับว่าเธอรู้อยู่แล้วว่ามีคนแอบมอง แล้ววินาทีนั้นเองครับ ที่เรื่องราวทั้งหมด มันเปลี่ยนจากแค่เรื่องแปลกๆ ไปเป็นความสยองขวัญเต็มรูปแบบ เพราะผู้หญิงคนนั้น จ้องตาแบงค์เขม็งผ่านบานเกล็ด แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงเย็นๆว่า อย่ามายุ่งเรื่องของกู หลังจากเหตุการณ์นั้น เรื่องมันก็เริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆครับ คราวนี้เรื่องหลอนๆ มันไม่ได้อยู่แค่หน้าประตูอีกต่อไป แต่มันกำลังจะเข้ามาในห้องของพวกเขาแล้ว เรื่องมันเกิดในคืนที่แบงค์ไม่อยู่ห้อง ต้นต้องนอนคนเดียว แล้วเขาก็ฝันร้ายครับ ในฝันเนี่ยต้นฝันว่าเขานอนอยู่ในห้องนี่แหละครับ แล้วอยู่ๆตู้เสื้อผ้าที่ตั้งอยู่ในห้อง มันก็เริ่มสั่น สั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งประตูตู้มันเปิดผางออกมาเอง แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งค่อยๆโน้มตัวออกมาจากในตู้ แล้วก็พูดประโยคเดิมเป๊ะๆ อย่ามายุ่งเรื่องของกู ต้นสะดุ้งตื่นขึ้นมาทั้งตัวเลยครับ เหงื่อแตกพลัก พอมองไปที่นาฬิกา ตีสาม และสิ่งที่ทำให้เขาแทบช็อกก็คือ ภาพที่เห็นตรงหน้า ประตูตู้เสื้อผ้า มันเปิดอ้าอยู่จริง ๆ เหมือนกับในฝันเมื่อกี้เปียบเลย และแล้วก็มาถึงคืนสุดท้ายของพวกเขาที่หอนี้ครับ คืนนั้นทั้งคู่นอนไม่หลับ ได้แต่นอนตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียงรอเวลา และพอตีสามเสียงส้นสูงก็ดังมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงฝีเท้ามันมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูห้องของพวกเขาพอดีเป๊ะ แล้วก็มีเสียงลอดบานเกล็ดเข้ามาครับ เป็นเสียงผู้หญิงคนเดิม แต่คราวนี้ตะคอกใส่เลยว่า กูบอกมึงแล้วใช่ไหม กูบอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งเรื่องของกู สิ้นเสียงนั้น ปั้ง ประตูตู้เสื้อผ้าในห้องของพวกเขากระแทกเปิดออกเองอย่างแรง วินาทีนั้นไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับ ทั้งต้นทั้งแบงค์วิ่งไม่คิดชีวิตออกจากห้องทันที หลังจากที่หนีตายกันออกมาได้ในสภาพที่เรียกได้ว่าแทบจะสิ้นสติ วันรุ่งขึ้นพวกเขาก็ได้ไปรู้ความจริงทั้งหมดครับ จากเพื่อนที่ทำงานคนหนึ่งที่บังเอิญเคยอยู่ที่หอเดียวกันนี้มาก่อน เพื่อนคนนั้นเล่าให้ฟังว่าไอ้ห้องมุมห้องนั้นน่ะ เมื่อก่อนเคยมีคู่รักผู้หญิงสองคนอาศัยอยู่ด้วยกัน แต่แล้วคนหนึ่งนอกใจ อีกคนก็เลยเสียใจมาก จนตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในห้องนั้น และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ วิญญาณของเธอก็จะกลับมาที่ห้องทุกคืนตอนตีสามเป๊ะๆจนคนที่อยู่ชั้นสองชั้นสามทนไม่ไหว ย้ายหนีกันไปกันหมดแล้ว เรื่องมันน่าจะจบแค่นั้นใช่ไหมครับ แต่ยังครับ มันยังมีอีก เพราะในวันที่ต้นกับแบงค์กลับไปเก็บของเพื่อจะย้ายออกอย่างถาวรเนี่ย พวกเขาดันไปเจอกับป้าแม่บ้านของหอ แล้วป้านี่แหละครับ ที่เป็นคนบอกความลับสุดท้าย ที่มันน่ากลัวยิ่งกว่าเรื่องผีในห้องข้างๆซะอีก ป้าแม่บ้านบอกว่าไอ้ห้องข้างๆอ่ะ มันก็เฮี้ยนอยู่หรอก แต่ที่น่ากลัวที่สุดน่ะ คือตู้เสื้อผ้าใบที่ผู้หญิงคนนั้นใช้ผูกคอตาย เจ้าของหอเขาย้ายมันมาไว้ในห้องของพวกหนูไงล่ะ ใช่แล้วครับ ตู้เสื้อผ้าที่พวกเขาใช้เก็บของ ตู้ที่มันเปิดเองในฝัน ตู้ที่พวกเขานอนอยู่ข้างๆมันทุกคืน คือตู้ใบเดียวกันกับที่เกิดเหตุ พอรู้ความจริงข้อนี้เท่านั้นแหละครับ ข้าวของอะไรต้องไม่ต้องเก็บมันแล้ว ทั้งคู่เผ่นออกมาแล้วก็ไม่เคยกลับไปเหยียบที่นั่นอีกเลย แล้วถ้าเรื่องนี้เกิดกับทุกคนล่ะครับ จะกล้าอยู่ต่ออีกสักคืนไหม แล้วทุกคนล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง เคยเจอประสบการณ์คล้ายๆกันไหม ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบเรื่องราวแนวๆนี้ก็ฝากกดติดตามช่องจารย์ฑูรย์เล่าเรื่องกันไว้ด้วย แล้วก็ช่วยกันแชร์ไปให้เพื่อนๆ ที่ชอบฟังเรื่องสยองขวัญได้ฟังกันเยอะๆนะครับอ๋อแล้วก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ง่าย ๆ เลยนะครับ แค่กดซองสิน